เป็นชื่อโปรเจกต์ว่าครูแจม Birthday Charity ก็ให้ทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกัน ก็มาสมทบทุนกันเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆที่จังหวัดอุดรที่บ้านเกิดของผม ที่โรงเรียนบ้านเกิดเลยที่ผมเรียนอยู่ตอนเด็กๆเลย เพราะว่าผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เราเป็นคนที่ เป็นลูกข้าราชการ ก็จะไม่ได้ทุนอะไรกับเขาเลย แต่ทุนเนี้ยผมอยากจะมอบให้เด็ก ๆ ทุกคนให้น้องๆทุกคนไม่ว่าจะเรียนดีหรือเรียนไม่ดียากจนหรือว่าจะฐานะดีอย่างเงี้ยครับก็ให้หมดทุกคนเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำน้องๆยิ่งทุกคนทำเยอะน้องๆก็ได้กันเยอะเหมือนกัน
คนที่มาร่วมทำบุญนี่คือร่วมยังไงได้บ้างกับการมาร่วมงานเราบริจาคหรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะมีตอนนี้ผมได้เปิดเป็นบัญชีไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะให้บริจาคกันเข้ามา มีเวลาแค่1 ชั่วโมงวันที่ 8 กุมภา
ให้บริจาคแค่1 ชั่วโมง
ใช่ครับ ตอนวันที่ 8 กุมภา เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นแค่นั้นเองในงาน เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดในอินสตาแกรมแล้วก็เปิดในช่วงนั้นเลย หลังจากที่ไลฟ์ปิดไปแล้วก็คือ หยุดแล้วไม่ให้โอนแล้ว <laughs> ครับนั่นแหละก็สามารถแบบร่วมสมทบทุนตรงนั้นได้ ตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าน่าจะเต็มแล้ว
แล้วที่เห็นบอกมีขายบัตรด้วยก็คืออันนี้เลย
<laughs> จริงๆไม่ได้เป็นบัตรครับเป็น งบทั้งหมดเนี่ยอย่างซื้อหมวก 500ในราคา 500 บาทเนี่ยได้มาร่วมงานจำนวน 250 ท่านเนี่ยก็เงินส่วนนี้หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้ว ก็จะเอาไปไว้ในกองที่ไปรวมกับอยู่ในบัญชี ครับได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปมอบให้น้องๆเนี่ย
ความตั้งใจเรามียอดไหมว่าเราอยากจะได้สักเท่าไหร่ในการไปช่วย